ฮัลโหล
อ่า
สงครามเราเล่าเรื่องสุรพลให้ฟังนะ สมัยก่อนเฮียเรียนหนังสืออยู่ชั้นเดียวกับสุรพลสมบัติเจริญน่ะตอนนั้นเป็นเด็กๆเด็กนักเรียน เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนผดุงศิลป์แล้วมันก็ ย้ายไปเรียน จะเรียนจันทสูตรหรือไง
อืม
แต่นิสัยมันชอบแต่งเพลงรำวงก็สนิทสนมกันมาก
อืม
ครอบครัวเขาก็เป็นคนสุพรรณ
อืม
ตอนว่างๆมันก็ยังชวน ให้ไปเที่ยวบ้านมัน บ้านมันมีต้นฝรั่งต้นพุทราอะไรต่ออะไร โอ้เราก็ไปกินกันสนุก แล้วก็เฮียเนี่ยที่ทำหนังเรื่องพญากงพญาพานเขาไปซื้อเทปมาเครื่องหนึ่ง ไว้สำหรับอัดในหนัง ไอ้เจ้าสุรพลมันก็มาขออัดเสียงมัน <coughs> ที่ร้านเราอะ กลางคืนก็มานั่งตรงกระไดเพราะมันเป็นชอบนัก เล่นเพลงรำวงอยู่แล้ว มันก็ต้องแต่งเพลงมาหลายเพลง มาร้อง ในเทปอะ พอร้องเสร็จแล้วเราก็เปิด เทปให้กระจายเสียงออกมาข้างนอก ปรากฏว่าคนมานั่งฟังกันเต็มถนนเลย มันร้องดี ร้องเพลงแกงชิ้นฟักเกี่ยวกับเรื่อง ของ เนี่ย พญากงพญาพานมั่ง ของ เรื่องพระสังทองมั่ง มันก็เลย ไปไปมาๆกับเฮีย แล้วก็ตอนหลังมันพอมันไปตั้งเวทีขึ้น มันก็เลยอาศัยเราเนี่ยเป็นโรงหนัง มาปิดวิกขอแบ่งกัน เพื่อนกัน แต่ตายไปซะก่อน
แล้วชื่อเดิมชื่ออะไรนะ
ชื่อลำดวน
ชื่อลำดวน
ชื่อเดิมชื่อลำดวน <coughs> ตอนนั้นมันยังไม่มีรถเบนซ์ขี่เลย เฮียเอารถเบนซ์เราเนี่ย รับมันจากโรงหนังเนี่ยไปเล่นที่วัดป่า บังเอิญคืนนั้นฝนตก เล่นไม่ได้มันก็เลยต้องอาศัยรถเบนซ์เรากลับมาที่บ้าน แล้วตอนหลังมันไปซื้อรถเบนซ์มา คันละ หลายแสนอ่ะมันก็มาเรียกเฮีย เฮ้ยไอ้รองเว้ย กูซื้อรถเบนซ์แล้วนะเว้ย
อืม
เราก็ไปดูมัน มันก็จะพาไปเที่ยวบอกไม่เอาตอนนั้นมันแต่งเพลงร้องเพลงดัง
อืม
เพลงดังตั้งแต่ไอ้เพลง ไอ้เพลงเกี่ยวกับไอ้พวก ทหารเรืออะไรเนี่ย
น้ำตาจ่าโท
เออน้ำตาจ่าโท
อ๋อ
แล้วก็ตอนหลังมันก็เลย แต่งเมียเมียมันเป็นคนอ่างทอง
อืม เมียชื่ออะไร
เมียชื่อสีนวล
อ๋อสีนวล
เป็นคนพวก อิสลามอะไรเนี่ยพวกอ่างทอง
อืม อ่า
เขาก็รักใคร่กันดีนะ
อ่า
มันก็บอกว่าเฮ้ยกูแต่งเพลงใหม่เว้ย ถามเพลงอะไร16 ปีแห่งความหลัง บอกไอ้บ้ามึงแต่งได้ไงเมียมึงดีๆ มึงไปว่าเมียมึง มันบอกว่าเนี่ยแต่งอย่างเงี้ยได้เงินดี เพลงร้องมันดัง คนฟังไม่เบื่อ
16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และขมขื่น16 ปี เหมือน16 วันรักเอ่ย